จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเหล่าเด็กเนิร์ดสติเฟื่อง สร้าง time machine ที่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ สิบ นาที ถึงจะดูไม่เยอะแต่ก็คงจะมีประโยชน์ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Minute Man เรื่องราวของกลุ่มเด็กเนิร์ดที่ไม่เอาไหนที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็น somebody อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาประดิษฐ์เครื่อง time machine ขึ้นมาได้ ที่สามารถพาพวกเขาย้อนเวลากลับไปได้ สิบ นาทีก่อนหน้า แล้วพวกเขาจะใช้มันทำประโยชน์อะไร และผลร้ายที่ตามมาจากการโกงเวลานี้จะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับเวอร์จิลและเดริก พวกเขาเป็นเพื่อนซี้กันมาตั้งแต่เด็ก และวันนี้ดูเหมือนจะเป็นวันแรกของการก้าวเข้าสู่ชีวิตมัธยมปลาย นอกจากนั้นสองหนุ่มนี้ยังมีเพื่อนซี้อีกคนก็คือสเตฟานี เธอเป็นสาวสวยที่เติบโตมาพร้อมกับทั้งคู่ สองหนุ่มนั้นใฝ่ฝันว่าชีวิตมัธยมปลายจะมีความสุขและเป็นที่ popular ต่อมาระหว่างที่เดริกนั้นไปคัดตัวนักกีฬาโรงเรียน ส่วนไอเวอร์จิลก็ไปเมาส์มอยอยู่แถวที่สนาม สาวสเตฟานีก็เริ่มการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของเธอ แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นเอง ก็ดูเหมือนจะมีไอหนุ่มเนิร์ดตัวเล็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไอชาลี เป็นหนุ่มเนิร์ดที่คลั่งไคล้ในวิทยาศาสตร์และการประดิษฐ์สิ่งของ ที่มาพร้อมกับพรสวรรค์ในการสร้างความชิบหาย ก็กำลังขับรถติดจรวดที่มันไม่สามารถควบคุมได้หลุดเข้ามาในสนามฟุตบอล และแล้วตอนนั้นเองก็เป็นเดริกที่โชว์ความแม่นขว้างฟุตบอลไปใส่หัวของชาลีจนตกออกจากรถ และเหล่านักฟุตบอลก็เข้าไปลุมแกล้งเขา เวอร์จิลเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปช่วย แต่ดูเหมือนเขาก็จะซวยติดร่างแหไปด้วย สุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกจับแต่งตัวเป็นเชียร์ลีดเดอร์ เอามาแขวนไว้ที่รูปปั้นหน้าโรงเรียนสร้างความอับอายขายขี้หน้าให้กับพวกเขา เรียกว่าขึ้นมปลายวันแรก หนุ่มเวอร์จิลก็ได้เพื่อนใหม่เป็นไอ้หนูชาลี มาพร้อมกับความอับอายขายขี้หน้า ที่ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมปลายของเขาไปตลอดกาลสามปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ชาลีและเวอร์จิลก็ได้กลายเป็นเพื่อนซี้กัน ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างไอ้หนุ่มเวอร์จิลกับเดริกและสเตฟานีก็ดูเหมือนจะห่างเหินกันไปเพราะว่าเขาเป็นหนุ่มป๊อปและสาวสวยประจำโรงเรียน ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ไอ้เดริกมันก็จะคบอยู่กับสเตฟานีต่อมาระหว่างทานอาหารหนุ่มเวอร์จิลของเราก็ได้แต่เฝ้าแอบมองแม่สาวสเตฟานีที่เขาแอบชอบเพราะว่าตอนนี้ตัวเขาก็ต้องมาคลุกคลีกับกลุ่มเหล่าเด็กเนิร์ดต่อมาระหว่างคาบเรียนชาลีก็มาหาเวอร์จิลเพื่อบอกกับเขาว่าฉันทำตามที่นายบอกแล้วฉันใช้มันสมองของฉันในการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่นายจะต้องอึ้งทึ่งเสียวแต่นายจะต้องเก็บไว้เป็นความลับชาลีก็มาโชว์แบบจำลองในคอมพิวเตอร์ว่าเขาสามารถคำนวณและสร้างโปรแกรมย้อนเวลาที่เหลือก็แค่สร้างเครื่องมือขึ้นมาจริงๆตอนแรกก็ดูเหมือนไอ้เวอร์จิลมันจะไม่เชื่อต่อมาระหว่างคาบทำขนมก็ดูเหมือนจะมีสาวที่ชื่อว่าเจนเน็ตเข้ามาขายขนมจีบให้ไอ้หนุ่มน้อยชาลีแต่ดูเหมือนชาลีจะไม่สนใจเพราะว่าเขาน่ารักแต่วิทยาศาสตร์หลังจากจบคาบเรียนทำขนมชาลีก็บอกกับเวอร์จิลว่าเราต้องหาสมาชิกอีกคนที่มีความสามารถในการสร้างสิ่งประดิษฐ์และเป็นคนเก็บความลับเก่งเวอร์จิลก็บอกไอ้หนุ่มคนนี้เลยมันชื่อว่าซีกเป็นหนุ่ม emo โลกมืดชอบออกเหล็กไม่ชอบสุงสิงกับใคร ทั้งคู่ก็เลยชวนซีกไปที่บ้านของเวอร์จิลและเอาแบบร่างเครื่องย้อนเวลาให้กับซีกดูซึ่งดูเหมือนว่าสุดท้ายซีกก็จะตอบตกลงต่อมาทั้งสามคนก็ไปที่อู่รถมอเตอร์ไซค์ของไอ้หนุ่มซีกในระหว่างที่เริ่มช่วยกันสร้างเครื่องย้อนเวลาพวกเขาก็คิดกันว่าถ้าย้อนเวลาได้จะทำอะไรดีหนุ่มเวอร์จิลก็บอกแน่นอนสิว่ากูต้องย้อนเวลากลับไปซื้อลอตเตอรี่ถึงแม้ไอเดียนี้ไอ้หนุ่มชาลีจะไม่เห็นด้วยแต่เวอร์จิลก็บอกว่านายสัญญากับฉันแล้วว่าจะให้ฉันเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายทั้งสามคนก็ไปขอร้องครูใหญ่และได้ห้องเก็บของใต้ดินมาใช้งานจากนั้นทั้งสามคนก็ช่วยกันขโมยของไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆที่อยู่ในโกดังแอบเอามาประกอบเป็นเครื่องย้อนเวลาอยู่ที่ห้องใต้ดินเวลาผ่านไปไม่นานก็ดูเหมือนชาลีจะสร้างเครื่องย้อนเวลาได้สำเร็จแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้อง test ระบบตอนนั้นชาลีก็กดเปิดเครื่องเวอร์จิลก็ลองโยนแมวของชาลีเข้าไปพร้อมกับนาฬิกาที่ติดอยู่ที่ปลอกคอพอดึงแมวกลับมาก็พบว่ามันสามารถย้อนเวลาไปได้สิบนาทีทั้งสามคนก็ดีใจที่สร้างเครื่องย้อนเวลาได้สำเร็จอีกด้านหนึ่งของเมืองที่สถาบันวิทยาศาสตร์แปซิฟิกเทคนักวิทยาศาสตร์สองคนก็จับสัญญาณได้ถึงความผิดปกติที่มาจากการทำงานของเครื่องย้อนเวลาของชาลีวันต่อมาที่ห้องสมุดระหว่างที่แดริกขออนุญาตสเตฟานีไปติวภาษาฝรั่งเศสกับสาวโจสลีนซึ่งดูเหมือนว่าสาวสเตฟานีก็จะเริ่มไม่ไว้ใจอีแฟนหนุ่มพอแดริกออกไปเวอร์จิลก็มีโอกาสได้ไปคุยกับเธอและดูเหมือนถึงแม้จะไม่ได้คุยกันมาหลายปีแต่ความสนิทสนมระหว่างเวอร์จิลกับสเตฟานีก็ยังแน่นแฟ้นดูเหมือนทั้งคู่นั้นจะคุยกันถูกคอตกเย็นวันนั้นก็ถึงเวลาที่ทั้งสามคนจะ test ระบบเครื่องย้อนเวลาด้วยตัวของพวกเขาเองโดยมีข้อแม้ว่าเมื่อพวกเขาย้อนเวลาพวกเขาจะต้องรีบกระโดดกลับเข้ามาเข้าเครื่องก่อนหมดเวลาสิบนาทีทั้งสามคนก็ไม่รอช้ารีบ test ระบบย้อนเวลาและสิ่งแรกที่พวกเขาทำนั้นก็คือรีบวิ่งไปซื้อหวยแต่ดูเหมือนพนักงานขายจะไม่ขายให้เพราะว่าพวกเขาอายุไม่ถึงสิบแปดพวกเขาก็เลยไปขอร้องนักแสดงที่แสดงเป็นหุ่นรูปปั้นอยู่ที่หน้าร้านวานให้ซื้อหวยให้ตามเลขที่ฉีกมาจากหนังสือพิมพ์แต่ดูเหมือนตอนนั้นเวลาสิบนาทีจะสั้นเกินไปพวกเขาบอกกับนักแสดงว่าพวกเขาจะกลับมาใหม่อย่าเพิ่งไปไหนแต่แล้วพอทั้งสามคนย้อนเวลากลับมาที่โลกปัจจุบันวิ่งกลับมาที่หน้าร้านมินิมาร์ทก็ดูเหมือนว่านักแสดงคนนั้นจะซื้อหวยและถูกรางวัลใหญ่และเอาเงินรางวัลเก็บไว้เองต่อมาชาลีก็ได้บอกกับเวอร์จิลว่าเขารู้อยู่แล้วว่าการทำแบบนี้นั้นมันผิดเขาจะไม่ยอมใช้เครื่องย้อนเวลาทำอะไรแบบนี้อีกต่อไปแล้วอีกด้านหนึ่งที่ห้องน้ำดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มเนิร์ดอย่างไอ้เชสเตอร์จะถูกพวกไอ้เด็กเวรมันแกล้งเอาเสื้อผ้าของเขาไประหว่างที่เขาไปอาบน้ำและดูเหมือนว่าเวอร์จิลกับชาลีก็จะได้เห็นเหตุการณ์นั้นเขาจึงปิ๊งไอเดียที่จะใช้ time machine ในการช่วยเหลือคนเขาเอาไอเดียนี้ไปบอกกับซีกและซีกก็เห็นด้วยจากนั้นปฏิบัติการช่วยเหลือคนครั้งแรกของพวกเขาก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นรีโมทคอนโทรลที่เครื่อง time machine จะใช้ไม่ได้การจะต้องมีคนหนึ่งที่ควบคุมจากโลกปัจจุบันในระหว่างที่ทั้งสามคนเถียงกันว่าใครจะเป็นคนอยู่ตอนนั้นเองแม่สาวเจนเน็ตก็เดินเข้ามาทั้งสามคนจึงปรึกษากันและให้สาวเจนเน็ตเป็นคนควบคุมเครื่องเธอก็ตื่นเต้นที่ได้รู้ความลับของพวกเขา แต่ก่อนจะไปสาวเจนเน็ตก็บอกว่าพวกมึงแต่งตัวอะไรดูไม่ได้ซะเลย เธอก็เลยไปเอาชุดสกีจากที่ร้านของพ่อเธอมาให้พวกมันใส่ หลังจากได้ชุดหล่อสีขาวแล้วก็โดดเข้าไปใน time machine และภารกิจแรกก็คือการช่วยเหลือไอ้หนุ่มเนิร์ดอย่างเชสเตอร์ พวกเขาก็โผล่ไปเอาเสื้อผ้าไปให้เชสเตอร์ทำให้อดีตที่เชสเตอร์จะต้องอับอายขายขี้หน้ากลับตาลปัตรและรอดพ้นจากการแกล้งครั้งนี้มาได้ แต่ระหว่างที่ทั้ง สาม คนกำลังวิ่งกลับไปที่เครื่อง time machine พวกเขาก็เผลอไปวิ่งชนกับครูใหญ่จนของของเขานั้นแตกเสียหาย ครูใหญ่จึงสั่งตามล่าตัวไอเด็ก สาม คนที่สวมชุดสกี หลังจากที่ทั้ง สาม คนได้ช่วยให้ชีวิตของเชสเตอร์นั้นดีขึ้น ดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะติดใจในการเป็นฮีโร่และแล้ววันนี้ขณะที่หนุ่มซีกได้เห็นว่าไอ้หนุ่มเนิร์ดอย่างยูจีนที่ทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ต้องถูกแก๊งสาวๆตัวแม่ของโจเซลีนกลั่นแกล้งให้เขาอับอายขายขี้หน้าหนุ่มซีกก็ไม่รอช้ารีบกลับไปตามพวกและรีบทำการย้อนเวลากลับมาช่วยไอ้หนุ่มยูจีนทั้งสามคนยังคงใช้พลังในการย้อนเวลาของพวกเขาในการช่วยเหลือเหล่าเด็กเนิร์ดที่ถูกกลั่นแกล้งให้อับอายจนตอนนี้ทั้งสามคนนั้นถูกขนานนามว่าพวก Snowsuit ซึ่งเป็นฮีโร่ของเหล่าเด็กเนิร์ดแต่ดูเหมือนครูใหญ่ก็จะคอยไล่ล่าพวกเขาอยู่วันต่อมาที่โรงอาหารตอนนั้นสาวสเตฟานีก็มาหาเวอร์จิลและบอกข่าวดีกับเขาว่าเธอสอบติดมหาลัยโดยใช้โควต้าของเชียร์ลีดเดอร์เวอร์จิลก็ดีใจกับเธอแต่ดูเหมือนตอนนั้นไอ้หนุ่มน้อยชาลีจะมีความลับที่ไม่ได้บอกทั้งสองคนเขาบอกกับทั้งสองคนว่าแท้จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นคนคำนวณทฤษฎีย้อนเวลาขึ้นมาเองแต่เขาทำการแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์ของนาซาและไปขโมยไฟล์โปรเจกต์ย้อนเวลาที่นาซาเคยพัฒนาทิ้งไว้เมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ มาทั้งสามคนก็กลัวว่าจะโดนจับได้ก็เลยตกลงกันว่าพวกเขาจะไม่ใช้เครื่องย้อนเวลาจนกว่าเรื่องนี้จะเงียบไปแต่ดูเหมือนว่าวันต่อมาสวรรค์จะกลั่นแกล้งเมื่อเวอร์จิลได้เห็นว่าน้องสเตฟานีขวัญใจของเขาประสบอุบัติเหตุจนขาของเธอหักซึ่งนั่นจะทำให้เธอไม่สามารถเข้ามหาลัยในโควต้าของเชียร์ลีดเดอร์ได้เวอร์จิลจึงกลับไปขอร้องชาลีว่าเขาจะต้องย้อนเวลากลับไปช่วยสเตฟานีตอนแรกชาลีก็ไม่เห็นด้วยแต่สุดท้ายเวอร์จิลก็ตื้อจนพวกเขานั้นยอมทำตามพวกเขาย้อนเวลากลับไปที่ก่อนสเตฟานีจะขาหักและเวอร์จิลก็วิ่งมาช่วยรับเธอไว้ได้ทันซึ่งดูเหมือนว่าสเตฟานีก็จะคุ้นเสียงว่าเป็นเสียงของเวอร์จิลหลังจากพวกเขากลับมาถึงโลกปัจจุบันชาลีก็เริ่มสังเกตเห็นได้ว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงอดีตของพวกเขาจะทำให้พวกเด็กเนิร์ดอย่างเชสเตอร์นั้นมีความมั่นหน้ามากขึ้นและเริ่มผันตัวเป็นหัวโจกไปซะเองเหล่าคนดีที่พวกเขานั้นเคยช่วยไว้ตอนนี้นิสัยก็เริ่มเปลี่ยนกลายเป็นพวกบ้าๆบอๆเย็นวันนั้นระหว่างที่เวอร์จิลอยู่ที่บ้านดูเหมือนว่าสเตฟานีก็จะมาหาเขาเธอสงสัยว่าเวอร์จิลนั้นเป็นหนึ่งในพวกของสโนสูทสุดท้ายเขาก็เผลอหลุดปากจนเธอได้รู้ความจริงวันต่อมาก็มีการแข่งขันฟุตบอลที่เป็นนัดสำคัญชี้ชะตาของโรงเรียนเดริกจะต้องทำคะแนนสุดท้ายเพื่อให้ทีมนั้นเข้ารอบแต่ดูเหมือนตอนนั้นเขาจะพลาดท่าและเผลอยืนเหม่อจนพลาดคะแนนสำคัญทำให้ทีมโรงเรียนของเขานั้นแพ้ สเตฟานีรู้ดีว่าใครสามารถช่วยแก้ไขเรื่องนี้ได้ เธอจึงพาเดริกไปที่บ้านของเวอร์จิลและขอร้องให้เขาช่วยเดริกสักครั้ง เห็นแก่มิตรภาพที่ทั้งสามคนนั้นเคยมีให้กัน เวอร์จิลก็พยายามไปขอร้องชาลี แต่ชาลีก็ไม่เห็นด้วยที่จะไปช่วยไอ้หนุ่มตูดหมึกอย่างเดริก อีกทั้งตอนนี้ดูเหมือนผลกระทบจากการแก้ไขอดีตจะเริ่มปรากฏขึ้นเรื่อยๆ แต่สุดท้ายเวอร์จิลก็พูดโน้มน้าว จนชาลีกับซิกนั้นก็ยอมกลับไปช่วยอีกครั้ง พวกเขาย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต จนทีมโรงเรียนของพวกเขาได้เข้ารอบ และเดริกก็ได้เป็นนักกีฬาฮีโร่ประจำโรงเรียน หลังจากนั้นเวอร์จิลก็ได้นัดพบกับเดริกกับสเตฟานีอีกครั้ง เขาได้เอาเทปวิดีโอการแข่งขันที่ผิดพลาดของเดริกมาเปิดให้เขาดู เพื่อให้เดริกได้รู้ว่าเขาเป็นคนแก้ไขอดีต เดริกก็รู้สึกขอบคุณเวอร์จิลเป็นอย่างมาก และชวนเขาไปที่งานปาร์ตี้เลี้ยงฉลอง คืนนั้นชาลีก็มาเห็นเวอร์จิลกำลังปาร์ตี้อย่างสนุกสนานโดยลืมเพื่อนอย่างเขา วันต่อมาสเตฟานีก็ได้โทรหาเวอร์จิลและได้ตามเขามาที่บ้าน เธอได้บอกกับเวอร์จิลว่าเธอจับได้ว่าเดริกแอบไปจูจุ๊บกับสาวอื่นอย่างอีโจสลีน อีกด้านหนึ่งทางด้านนักวิทยาศาสตร์ก็แน่ใจเลยว่าตอนนี้มันมีอะไรผิดปกติ และได้ขอร้องให้หน่วย เอฟ บี ไอ เข้ามาช่วยสืบ วันต่อมาที่ร้านอาหาร เดริกก็ได้มาขอร้องให้เวอร์จิลย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต ไม่ให้สเตฟานีมาเห็นว่าเขานั้นไปจูจุ๊บกับสาวอื่น ใจหนึ่งเวอร์จิลก็เห็นว่าเขาเป็นเพื่อน แต่อีกใจหนึ่งเขาก็แอบชอบสเตฟานี เวอร์จิลจึงขอเวลาเดริกในการคิดดูก่อน แต่สุดท้ายระหว่างที่เวอร์จิลกำลังเดินกลับบ้าน ตอนนั้นอยู่ดีๆก็โดนพวก เอฟ บี ไอ อุ้มขึ้นรถตู้ เวอร์จิลถูกจับมาและพบว่าซีกับชาลีก็ไม่รอดเหมือนกัน แต่ในขณะที่พวกเขากำลังถูกสอบสวน ทั้งสามคนก็ไม่ยอมรับความผิด และไอ้หนุ่มเวอร์จิลผู้หัวหมอ ก็อ้างกฎหมายที่เรียนมาว่าพวกเขาไม่สามารถกักขังพวกเราไว้ที่นี่ได้ จน เอฟ บี ไอ ต้องปล่อยทั้งสามคนออกมา แต่ดูเหมือนหลังจากถูกปล่อยออกมาแล้ว ทั้งสามคนก็จะแตกคอกัน ชาลีกับซีกนั้นโทษว่าเวอร์จิลเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ ที่อยากจะใช้ time machine เพื่อให้ตัวเองนั้นได้สาวที่เขาต้องการ ต่อมาคืนนั้นชาลีก็ได้ยินเสียงประหลาดดังออกมาจากคอมพิวเตอร์ของเขา เขาได้อ่านค่าดูและพบว่ามันกำลังจะเกิดหายนะ จากการไปยุ่งกับการย้อนเวลาของพวกเขา ชาลีจึงรีบกลับไปหาพวก เอฟ บี ไอ อีกครั้ง และยอมรับว่าเขาเป็นคนขโมยไฟล์ของนาซามา เพื่อผลิตเครื่องย้อนเวลา แต่ตอนนี้มันกำลังจะเกิดหายนะ เพราะผลกระทบจากการย้อนเวลาหลายครั้งของพวกเขากำลังจะก่อให้เกิดหลุมดำที่กำลังจะกลืนกินทุกชีวิตบนโลกใบนี้ เอฟ บี ไอ จึงประกาศภาวะฉุกเฉิน และสั่งให้ชาลีกับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์รีบหาทางแก้ ต่อมาค่ำคืนนั้นที่โรงเรียนได้มีการจัดงานเลี้ยงเต้นรำและดูเหมือนในค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่เวอร์จิลนั้นรอคอย เขากับสเตฟานีได้รับเลือกเป็นราชาและราชินีประจำงาน ซึ่งพอไอเดริกมาเห็นก็ไม่ชอบใจ และท้าไอเวอร์จิลไปต่อยตัวตัว เวอร์จิลก็ยอมรับว่าเขาหลงรักสเตฟานีแต่ก่อนที่พวกมันจะต่อยกันแย่งหญิง ชาลีก็โผล่มาและบอกว่าตอนนี้โลกเรากำลังจะหายนะเหล่า เอฟ บี ไอ ซี ไอ เอ ก็โผล่กันมาด้วย และตอนนั้นเองก็เกิดแผ่นดินไหว ทุกคนวิ่งออกไปที่สนามฟุตบอล และได้เห็นว่าหลุมดำกำลังก่อตัว และคนเดียวที่จะช่วยหยุดเหตุการณ์นี้ได้ก็คือหนุ่มน้อยชาลีของเรา ซึ่งมีวิธีเดียวเท่านั้นที่เขาคิดออก นั่นก็คือการเอาเครื่อง time machine ขนาดเล็กใส่เป้ไป มุดหลุมดำและทำการย้อนเวลาย้อนกลับ ซึ่งจะได้ผลไหมเดี๋ยวรู้กัน และแล้วก็ถึงเวลาที่ทั้งสามคนจะต้องออกปฏิบัติการเป็นครั้งสุดท้าย เหล่านักเรียนทุกคนและประชาชนก็มาให้กำลังใจ และแล้วก็ถึงเวลาที่ทั้งสามคนกระโดดลงไปในหลุมดำ พวกเขาย้อนเวลากลับมาหลายปีก่อนหน้า ชาลีก็รีบติดตั้งเครื่อง balance เวลา เพื่อให้หลุมดำนั้นสงบลง ชาลีบอกว่าเหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาที ก่อนที่หลุมดำจะหายไปและเราจะกลับไปไม่ได้ ตอนนั้นเมื่อเวอร์จิลได้เห็นว่าวันนี้เป็นวันอะไร เขาได้รีบวิ่งไปที่สนามฟุตบอล เพื่อจะเข้าไปแก้ไขอดีต ก่อนที่ชาลีกับเวอร์จิลจะถูกแขวนไว้บนรูปปั้นหน้าโรงเรียน แต่แล้วตอนนั้นชาลีก็เดินมาบอกกับเวอร์จิลว่า ถ้าเขาแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เขากับเวอร์จิลก็จะไม่ได้เป็นเพื่อนรักกัน ในความคิดของเวอร์จิลวันนี้อาจจะเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตของเขา แต่สำหรับชาลีแล้ว มันเป็นวันที่ทำให้เขาได้เจอกับเพื่อนแท้ นายจะทำยังไงก็แล้วแต่นายจะตัดสินใจก็แล้วกัน ชาลีกับซีกพูดเสร็จก็รีบกลับไปที่หลุมดำก่อนที่มันจะปิดตัวลง ส่วนตอนนั้นเวอร์จิลก็หันไปเห็นว่าคนที่เขาคิดว่าเป็นเพื่อนอย่างไอเดริก มันไม่เคยคิดจะช่วยเขาแถมหัวเราะเยาะซ้ำอีกด้วย สุดท้ายขณะที่ชาลีกับซีกกำลังถอดใจเพราะว่าพวกเขาคงกลับไปไม่ทันหลุมดำที่กำลังปิดตัว เวอร์จิลก็โผล่มาพร้อมกับรถของชาลีที่ประดิษฐ์ขึ้น และบอกว่าเขาไม่ต้องแก้ไขอดีตอะไรอีกแล้ว เพราะเขามีเพื่อนที่ดีอย่างทั้งสองคนอยู่ด้วยแล้ว สุดท้ายทั้งสามคนก็รีบบึ่งรถกลับไปที่หลุมดำและสามารถย้อนเวลากลับไปได้อย่างเฉียดฉิว และเมื่อพวกเขาย้อนเวลากลับมา ก็พบว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งในอดีต นั่นก็คือเป็นวันแรกที่พวกเขาได้ลองย้อนเวลา ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครจำอะไรได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ตอนนี้เวอร์จิลก็ได้รู้ความจริงแล้วว่าเดริกไม่ใช่เพื่อนที่ดีอย่างที่เขาคิด เขาก็บอกว่าขอให้มึงโชคดีกับอนาคตที่กำลังจะโดนทิ้ง ส่วนชาลีที่ดีใจมากก็รีบไปจูบสาวเจนเน็ต โดยลืมไปเลยว่านี่มันอดีต แต่ดูเหมือนเธอก็จะชอบใจ ส่วนเวอร์จิลสุดท้ายก็ได้ไปบอกความในใจกับสาวสเตฟานี และดูเหมือนอนาคตที่ไม่ไกลจากนี้ ความสุขีได้ซี่ของทั้งคู่ก็จะอยู่ไม่ไกล และหนังเรื่อง Minuteman ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังย้อนเวลาที่มาให้ชมกันอีกแล้ว ถ้าเพื่อนๆย้อนเวลาได้อย่างพวกของเวอร์จิลจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรหรือเปล่าสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Minuteman ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันแปด ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดแปด คะแนน สุดท้ายนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจ ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ภูมิสันโตมีโหสาเก่าลิกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ